Miss you, love you, I just need you baby.
เอเซนคุ้มกว่าในราคานิดเดียว
พาราเมาต์กีตาร์ for all generation
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
มิสทีนมาแล้วครับ
พี่อะไรของมึง
อันนี้
ไอโลชั่นตัวเนี้ย มันใช้ กับ BDSM ได้ด้วยเหรอ
จริงๆไอโลชั่นตัวเนี้ย เขาเอาไว้ทาก่อนที่ เราจะ หยดน้ำตาเทียนอะ แต่จริงๆที่กูเอามาวันเนี้ย กูจะเอาไว้ใช้ after care เราอะ
ฮะ Aftercare คืออะไร
ก็ แบบนี้ไงแบบที่เรากำลังทำอยู่นี่ไง ก็แบบ เหมือนเราก็ มาดูแลกันหลังจากที่เราเพิ่งเพลย์เสร็จ ทั้งด้านร่างกาย และหัวใจ
อ่ะมา เดี๋ยวกู aftercare ให้มึงบ้าง
อ๋ออ๋อโอเค กู ขอบใจมึงนะ ที่มาเป็นคู่เพลงให้กู
อืม กูเล่นห่วยขนาดนั้น มึงยังจะขอบคุณกูอีกเหรอ
นี่ก็ชมมึงอยู่อะเนี่ย ยังจะมาด่าตัวเองอีก มึงก็น่ารักที่สุดในโลกแล้ว หัดชมตัวเองบ้าง แล้ว มึง มีอะไรจะบอกกูไหม หรือ ถ้ามึง มีอะไรที่ไม่โอเคมึงก็ บอกกูได้นะ
กู ก็ กูก็ ยัง กูก็ เริ่มชอบ aftercare แล้วเหมือนกัน มา ดู aftercare มึงบ้าง
ฮะ เชี่ยแป๊บนะแป๊บ โอเคโอเคทางสะดวกเว้ย ไหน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 
นี่
เชี่ยโคตรขาวเลยสัตว์
ตุ๊กแกรัสเซียนะเว้ย ของรัสเซียเลยนะเว้ย
เชี่ยแม่งด็อกกี้ด้วยเฮียเอ้ย
เฮียเด็ดป่ะ
ของดีจะเฮียเฮียเลยเว้ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เชี่ยเฮ้ย
พวกมึงนะ
มีของดีไม่แบ่งเลยนะดูดิ เด็กสาบ
โอ้ย นี่ มึงดูคลิปเหี้ยอะไรเนี่ยแทนที่มึงจะห้ามน้องกลับมานั่งสุมหัวกับน้องไงนะ แล้วไอ้คลิปที่ดูกันอยู่มันคลิปล่วงละเมิดหรือคลิปแอบถ่ายใครก็รู้เปล่าวะ มึงรู้ไหมมันผิดกฎหมายอะฮะ
โอ้ยพี่เซน โอ้ยเจ็บมือเนี่ย มันไม่ใช่ มันเป็นคลิปของเอลนิโยไม่รู้จักหรอ
อ๋อเหรอแล้ว ไอ้นักคณิตศาสตร์เอยงลินโยอะไรเนี่ยมันร้องดังขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อยากรู้ใช่ป่ะ ดูด้วยกันดิ
ไหนเอามาดูดิ
อ่ะ
มานี่มานี่
ครับ
มาใกล้มาใกล้
อ่า
มานี่นะมานี่เลยมึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นรองประธานนักเรียน แล้วเกิดน้องกูเป็นแบบเนี้ย กูจะกล้าพูดกับใครเขาฮะ
การที่คนเราจะมีลูกอ่ะ มันก็ต้องศึกษาจากอย่างนี้ป่ะ
เหรอ
ก็ต้องศึกษาจากแบบ หนัง สื่อความบันเทิงทางเพศไง ที่โรงเรียนเขาก็ไม่ค่อยสอนกันที่บ้านเขาก็ ไม่ค่อยพูดกัน เราเลยต้องดูกันแบบนี้ไงถึงจะได้เข้าใจ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้ว พี่อยากลอง ศึกษาการผลิตลูกกับเขาที่บ้านปะล่ะ
ไอ้ห่านี่กลับบ้านไปเจอกูแน่
เอาเซน หัวร้อนที่อะไรมาเนี่ยขี้ไม่ออกเหรอวะ
เหมือนเดิมเลยน้องมึงอะ
ไอฮีด้านะ เดี๋ยวนี้มึงยกมันให้เป็นน้องกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็กูเห็นมึงกับมันสนิทกันไงกูเนี่ยยกให้เลย
มึงก็ใจเย็นดีวะเพื่อนไอ้เหี้ยบางทีอ่ะมึงก็ทำตัวเหมือนจะเป็นแม่มัน
พอมึงอะเลิกบ่นเลย มึงหากูเนี่ยเป็นแม่มันใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมึงทำตัวไม่ต่างจากแม่กูเลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้คืออะไรยังไงฮะ กูได้ข่าวว่ามึงเนี่ยมีแฟนใช่ไหม ไม่โทรมาหากูเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครโทรมาหากูได้ตลอดเวลาแต่เดี๋ยวนี้นะ ไม่โทรมาหากูเลยเห็นกูเป็นอะไรฮะ เห็นกูเป็นที่ระบายความเหงาของมึงหรือไง
ก็ กูประธานนักเรียนอ่ะก็งานยุ่งอ่ะเดี๋ยวครูเรียกไปนู่นไปนี่บ้างเอกสารก็ต้องทำไม่ค่อยว่างเลยว่ะ
โอ้โหโอเคไม่เป็นไรมึงแต่มึงจำเอาไว้นะเว้ย วันไหนอ่ะ ถ้ามึงอกหักอ่ะ แฟนเนี่ยก็เหมือนกับรองเท้าเว้ย แต่เพื่อนเนี่ยแม่งก็เหมือนส้นตีนเว้ย วันไหนที่แฟนหายไปอ่ะส้นตีนแบบกูเนี่ยแม่งก็ยังอยู่เว้ย เข้าใจปะมึงอกหักวันไหนนะกูเนี่ย ก็จะยังอยู่ข้างๆมึงเสมอนะเว้ย
ใช่สิกูหายไปวันสองวันทำเป็นบ่นว่ากูติดแฟน แล้วทีมึงอะ ไปอยู่กับPIMTHA เป็นวันทั้งวันเช้าเที่ยงเย็นก็ไม่เห็นว่ากูจะบ่นอะไรให้มึงเลย
มึงแม่งไม่เข้าใจเว้ย ตอนที่กูอยู่กับมึงเนี่ยกูได้เป็นได้แค่ส้นตีนไง แต่พออยู่กับPIMTHAปั๊บนะกูแม่ง รู้สึกพิเศษว่ะ
อยู่กับส้นตีนแบบพวกกูมันไม่พิเศษว่างั้นในชีวิตเนี้ยมีใครทำให้มึงรู้สึกพิเศษได้บ้างเนี่ย หรือเป็นเพราะ ส้นตีนที่อยู่กับมึงตลอด24ชั่วโมงมึงเลยไม่เห็น
อะไรวะ ส้นตีนที่อยู่กู24ชั่วโมงพูดถึงเรื่องที่อะไรเนี่ย ช่างมันช่างมันแต่มึงคิดภาพนะ PIMTHA เขาอย่างกับดาวอ่ะมึง แล้วมาคิดดูแบบPIMTHAเนี่ยมาเอาคนอย่างกูแม่งโคตรเป็นบุญหัวกูเลยอ่ะ
ยุค 5G แล้วมึงยังใช้คำว่าบุญหัวอีกหรือ
เดี๋ยวไอ้ลัง แล้วเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยมึงจะลงอีกป่ะ
ไม่ลงขี้เกียจ
โห คนเกลียดกูลงข้างบ้านก็จะเป็นมึงเนี่ยไอ้ลังเอ้ย จริงๆโจทย์ข้อเนี่ยไม่ยากเลยนะนี่พิมพ์เห็นไหม ตัวเลขตรงเนี้ยต้องเอาตรงเนี้ยไปแทนค่าสมการนะ นี่พิมพ์ดูตรงนี้ พิมพ์ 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 พิมพ์
ลิปสติกเนี่ย จูบแล้วไม่หลุดนะ ลองปะ
พิมพ์อย่าเล่นแบบนี้สิ
นี่พี่ พี่เซน เราคบกันมากี่วันแล้ว
แต่เรา มาติวหนังสือกันนะ
กี่วันนี้ก็เป็นเลขปะ แค่นี้พี่ตอบไม่ได้หรอ หรือว่า พี่ไม่ให้ความสำคัญอะ
273 วัน
อืม เก่งมาก แล้วเราจูบกันแล้วกี่ครั้ง
พิมพ์แต่ว่าเรายังเรียนกันอยู่เลยนะ
นี่ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นอะนะ เขามีอะไรกันตั้งแต่3 เดือนแรกเรา
แล้วพิมพ์ อยากให้พี่ เป็นเหมือนผู้ชายคนอื่นเหรอ
ก็ไม่อะ
เราเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กันเอง
แต่ว่าเวลาเราไปร้านขายของเนี่ย เขาก็ขายถุงยางให้เราปะ
แต่พิมพ์รู้ไหมว่าถุงยางอ่ะมันกันไม่ได้100%นะ
งั้นก็แปลว่าจูบได้ใช่ปะ
เรายังเรียนอยู่เลยนะ พิมพ์
ปกติพี่กินข้าวปะ แล้วขนมอะ
พิมพ์ ถามทำไมอ่ะ
ตอบมาเถอะ
ก็กินนะ
เวลาที่พี่กินขนมเนี่ย มันไปกระทบกับเวลาพี่กินข้าวปะ การจูบกัน ก็เหมือนกัน มันไม่เห็นจะไปกระทบกับการเรียนตรงไหนเลยนี่
พิมพ์ไปทำอะไรอ่ะ
พี่น้องนี่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยปะ
แปลกตรงไหนอะพิมพ์
แปลกตรงที่นอนเตียงเดียวกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยอะ